เราอยู่กันที่ Tunerconcept ครับวันนี้ แล้ววันนี้ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่อ่อนนุชนะครับ วันนี้ผมก็จะมารับชุดช่วงล่างครับโช้คนะครับ ชุด ห่วงหนวดกุ้งต่างๆเกี่ยวกับชุดช่วงล่างสเต็ปรถ drift เบื้องต้นนะครับ ผมก็ได้ล้อมา1ชุดนะครับผมเป็นเจ้า Cosmis Type G นะครับกว้าง 9.5 นิ้ว พร้อมยาง Zestino 235 40 18 นะครับผม จาก PPSuperwheels นะครับต้องขอขอบคุณเฮียอู๊ดด้วยนะครับผมที่ส่งล้อมาให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ
ก็หลักๆก็ เป็นโกครับเป็นรุ่นโก
ก็สำหรับสเต็ป drift เบื้องต้น
ครับอย่างตัวสปริงโหลดของทางเราอะเริ่มต้นที่ประมาณ
ครับ
4,500 พร้อมติดตั้งครับ
ครับช่วงนี้
ตอนนี้ roll bar เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเชื่อมเก็บ
ระบาเสร็จแล้ว
นิดนึง ครับ
เจมส์ดีน
เจมส์ดีนเมืองไทย
รองรับ FIA ด้วย
ได้ครับ
ใช่ป่ะของพี่นี่รองรับ FIA สวัสดีครับผมอ้ำเลโซนครับ วันนี้นะครับมาถ่ายเป็น EP ที่ 5 กับโปรเจกต์ Gamer to Drifter นะครับผมซึ่งเมื่อวานนะครับ ผมก็ได้ล้อมา 1 ชุดนะครับผมเป็นเจ้า Cosmis Type G นะครับกว้าง 9.5 นิ้ว พร้อมยาง Zestino 235 40 18 นะครับผม จาก PPSuperwheels นะครับต้องขอขอบคุณเฮียอู๊ดด้วยนะครับผมที่ส่งล้อมาให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ แล้ววันนี้ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่อ่อนนุชนะครับ วันนี้ผมก็จะมารับชุดช่วงล่างครับโช้คนะครับ ชุด ห่วงหนวดกุ้งต่างๆเกี่ยวกับชุดช่วงล่างสเต็ปรถ drift เบื้องต้นนะครับ เราอยู่กันที่ Tunerconcept ครับวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปพูดคุยกับพี่แฟรงค์นะครับเกี่ยวกับเจ้าโช้คชุดนี้นะครับว่า เป็นสเปคไหนอะไรกันบ้างนะครับผมแล้วก็ต่างจากโช้ค เขาเรียกว่า standard หรือว่ารุ่นอื่นๆอะไรยังไงก็เดี๋ยวมาขอความรู้พี่เขาด้วยนะครับผมไปครับผมเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับพี่แฟรงค์ Tunerconcept นะครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ก็จะมารับตัวโช้คที่สั่งเอาไว้ครับพี่
ครับผม
เป็นสเต็ปไหนครับพี่ตัวนี้
ก็ หลักๆตัวโช้คก็จะเป็น step ก็เริ่มต้นนะฮะก็ basic ก็ลงแบบกึ่งกึ่ง street ใช้งานได้แล้วก็เซตค่า
ครับ
K สปริงให้ เหมาะสมกับการใช้งานในการ drift
ครับ
แล้วก็ขับถนนได้ด้วย
ก็คือ street use ได้ drift ก็ได้
ใช่
จะเป็นสเต็ปเดียวกับรถที่พี่ทำแข่งไหมครับโช้คอันนี้ผมแค่อยากรู้เบื้องต้น
พื้นฐานอ่ะ จะเหมือนกัน เพราะจริงๆ พวกสเปค drift อะมันก็คือเอาไอ้โช้ค street เนี่ยฮะมาโมภายใน
ครับ
แล้วก็เซตวาล์วอะไรให้เหมาะสมมากขึ้น
ครับ
แต่แน่นอนก็คือการใช้งานบนท้องถนนก็จะยากลำบากขึ้นหน่อย
ก็คือ
อ่า
ไม่เหมาะสำหรับใช้บนถนนเหมาะสำหรับการแข่งขันมากกว่าความนุ่มนวลความแข็งจะกระด้างจะเข้ามาแทน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็คือจะเน้นเรื่องสมรรถนะอย่างเดียวเลยจะไม่ได้เน้นเรื่องความสบายแต่ทีนี้ก็คือตัวพื้นฐานนะมันก็เหมือนกันถ้าว่าพวกสเปครถพิเศษก็คือเอาไอ้ตัวพื้นฐานเนี่ยฮะมาโม
อืม ครับ ครับ ครับ
ถ้าว่าเราจะให้ทางผมโมมาตั้งแต่แรกหรือว่าจะไปใช้งาน street ก่อนแล้วค่อยมาโมทีหลังก็ได้ มีค่าเท่ากัน
ครับ แล้วก็เจ้าคันนี้เป็นนิสสันเซฟิโร่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แต่หน้าตามันไม่ใช่เซฟิโร่ละ
ใช่ครับ
เป็นหน้าอะไรครับพี่ตอนนี้
เป็นหน้านิสสันอัลเมร่า2020
อืม
ตัวเทอร์โบฮะ
ครับก็แปลงทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ใช่ครับ
อืมอันนี้ก็เป็นรถ drift อีกหนึ่งคันของพี่แฟรงค์ลงแข่งปีนี้ด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับหลักๆก็จะเป็นงานDC
รายการ DC
ก็ตามกำหนดสนามแรกก็จะเป็นงานUnder Up ของทาง Connection นะฮะที่สนามปทุม
ครับ ครับ
ครับ
ก็คือเลื่อนออกไปก่อนเพราะสถานการณ์โควิดนะครับเพื่อนๆ
แต่ก็เลื่อนออกไปก่อน ครับ
อันนี้เป็นเครื่อง อะไรครับพี่
3J ครับก็คือท่อนบน
ครับผม
1J ท่อนล่าง 2J ครับ
เปิดดูได้ไหมครับพี่
ได้ครับผม
เดี๋ยวผมดึง กดใช่ไหมพี่โอเค นี่เพื่อนๆท่อนล่าง 2J
ใช่ครับอันนี้700มา อินเตอร์ก็ย่นเข้า หม้อน้ำวางหลัง
ครับพี่
ก็มาตรฐานรถ drift นะฮะแล้วก็ด้านหน้าก็ half frame
ครับ700มาครับเพื่อนๆคันนี้สวยมาก เดี๋ยวจะถ่ายคันนี้รอบๆให้เพื่อนๆได้ชมนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะ ขอให้พี่แฟรงค์เข้าไปดูโช้คของผมหน่อยครับว่า เป็นตัวไหนอะไรยังไงนะครับ
ได้ครับผม
ครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆชมรถสวยๆของพี่แฟรงค์ก่อนนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูโช้คของผมกันไปครับผม
Yeah, they tryna end me, I'm running the race. I gotta pick up the pace. They throwing shade, but I'm gone. You gotta keep it a buck to my face. Taking that gang out of space. Especially if you stay in your place. They hating on all of my songs, yeah. I don't know what can I say. They throwing shots, but I'm saved by His grace. God is the shoot, I'm the lace. Running around got me stoned, man. Feels like I'm stuck in the maze. Shoot at the up close the case. They sleeping only night safe. I can't do it on my own, yeah. They judging me off my mistakes. This flow is so heavenly. Most of my friends and a frenemies. They tryna bring out the beast. I'm batting 1,000, my game is elite. I'm running around in the streets. They tryna catch up, but they still can't compete. I talk to God in my sleep. He told me keep going.
ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้เห็นโช้คของผมแล้วนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น Tunerconcept ชื่อรุ่นอะไรครับพี่ตัวนี้
ก็หลักๆก็ เป็นโกครับเป็นรุ่นโก
ก็สำหรับ
อ่า
step drift เบื้องต้น
ครับ
ครับ เห็นที่ผมให้พี่หงอด
ครับ
โทรหาพี่ครับเพราะว่าผมอ่ะ
ครับ
ไม่มีความรู้ตรงเรื่องโช้คตรงนี้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นตรงรุ่น A31
ครับผม
เพราะว่าแพท้ายอ่ะมันเป็นของ Skyline แล้ว
อืมครับ
มันต่างกันยังไงครับพี่กับ ตัวแพท้ายเดิม Cefiro
ครับ ก็คือ ในส่วนด้านบนนะฮะเราก็จะใช้เป็นตัวถัง A31 เราก็จะใช้เบ้าบน A31 แต่ส่วนด้านล่างอ่ะเนื่องจากว่าเราใช้เป็นแพของ GTR
ครับ
อ่ากระบอกล่างเลยใช้ของ A31 ไม่ได้ก็จะเป็นใช้เป็นของ GTR ฮะพวก
อ๋อ
Skyline
ก็เท่ากับตัวนี้ก็คือเรียกว่าเป็น custom
ใช่ครับก็จะเป็น custom แบบ ก็ไม่ยากมากนะฮะเป็นขันเปลี่ยนอย่างเดียว ครับ
ก็คือถ้าอันนี้พูดถึงว่าถ้าสมมุติว่าผมมีรถอยู่หนึ่งคันผมอยากได้ โช้คที่แบบมีความนุ่มนวลตามสไตล์ feeling แบบที่ผมอยากได้เนี่ยผมสามารถเข้ามาหาพี่ เพื่อที่จะให้พี่ custom โช้คหนึ่งชุดได้ในเขาเรียกว่า feeling ของตัวเองได้ใช่ไหม
ครับก็ได้ฮะก็คือนอกจาก
อืม
ทางเราจะ custom ภายนอกไว้เพื่อ สำหรับการ ติดตั้งหรือรุ่นแปลกๆนะฮะเราก็จะสามารถที่จะ
ครับ
custom ในส่วนของด้านในด้วยเพื่อ ใช้งานในแต่ละแบบ
ครับ ก็คือพูดได้ง่ายๆว่าโช้คของ Tunerconcept มีทุกรุ่น
ครับก็รถตลาดก็เกือบทุกรุ่นนะฮะ
อ่า
ครับผม
ครับผมก็มีทั้งโช้คที่นี่ก็จะมีทั้งโช้คนะครับ
ครับ
ชุดช่วงล่างเขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่
ตัวนี้จะเรียกว่าหนวดกุ้งครับ
หนวดกุ้งนะครับ
หนวดกุ้งหน้า
มีหน้าหลัง แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าห่วงใช่ป่ะครับ
ห่วงใช่ครับ ก็หลักๆในส่วนของแขนปรับก็คือจะมีปรับมุมอยู่3อย่างนะฮะ
อ่า
ก็จะเป็นมุม caster
ครับ
มุม camber แล้วก็มุม
ครับ
toe
ครับ
ในส่วนของตรงนี้ก็คือ เริ่มต้นจากด้านหน้านะฮะด้านหน้าจะเป็นหนวดกุ้ง จะปรับมุม caster ด้านหน้า
ครับ
แล้วตัวที่พิเศษของเราตัวนี้ก็คือจะทำไว้สำหรับ drift เพื่อหลบล้อ
อ่า
ในกรณีใช่องศาปกติตัวนี้ถ้าเป็นทั่วไปมันจะตรงอันนี้ของเรามันจะโค้งเพื่อตอนหักล้อมันจะไม่ติดนะฮะ
ว่าองศาครับ ครับ ก็คือสำหรับรถ drift นะครับก็คือเซตนี้ จบเลยสำหรับรถ drift เบื้องต้น
ใช่ครับ
หรือว่าที่แข่งกันก็ใช้แบบนี้
ที่แข่งก็ใช้แบบนี้นะครับผม
อ๋อครับก็คือ
แต่ว่าจะใช้งานบนท้องถนนก็ได้ครับพวกแขนปรับพวกนี้ก็ สามารถใช้ได้ทั้งคู่
ครับ ก็ตัวนี้ สวยมากครับเพื่อนๆ สปริงก็ อันนี้ค่า K อันเนี้ยผมถามนิดนึงพวกค่า K อะไรพวกเนี้ยมันก็จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรครับเราสามารถ ผมสั่งพี่ได้ครับว่าอยากได้แข็งอะไรประมาณไหน
ใช่ครับก็คือ ทางเราจะมีสต็อกสปริงให้เลือกนะฮะ
อืม
เลือกว่า สปริงค่าอะไรค่าความแข็งเท่าไหร่เหมาะสมกับการใช้งาน
ครับ
อย่างกรณีนี้ก็คือเอาไป diff ก็ค่า ด้านหน้าเราก็จะเพิ่มขึ้นจากปกติ speed
ครับ
จากหน้า8เป็นหน้า10
อืมครับ
เพื่อความตอบสนองในการ หักเลี้ยวล้อเข้าโค้งมันก็จะย้อยน้อยลงหน่อย
ครับ
อ่า
ตัวนี้ก็คือเป็น strut ปรับเกลียวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปรับสูงต่ำได้ด้วย
ใช่พวกนี้ก็นะ
อ่า
ปรับสูง
ครับ
หรือปรับต่ำก็ได้
ครับ
โดยที่ไม่มีผลต่อ ช่วงชักการทำงานของตัวโช้ค อันนี้เราไม่ไปยุ่งอันนี้เป็นข้อดีของพวกโช้ค strut ปรับเกลียวอะฮะ อ่า
อ๋อใช่เพราะว่าระยะของสปริงยังเท่าเดิมอยู่ถ้าเกิดไปปรับตรงสปริงปุ๊บมันก็จะทำให้รถแข็งขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่เท่าเดิม ใช่ครับมันก็จะมีผลต่อช่วง stroke ของตัวโช้ค
อืม
แล้วก็มีผลต่อ ช่วง preload ของสปริงก็คือความแข็งของสปริงหน่อยนึง
ครับ อันนี้ก็ได้โช้คกับอีกหนึ่งชุดนะครับผมราคาเบื้องต้นสำหรับโช้คหรือว่าอันนี้ดีกว่าครับพี่สปริง อย่างอยากจะโหลดอย่างเงี้ยสปริงหนึ่งชุดเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
อย่างตัวสปริงโหลดของทางเราอะเริ่มต้นที่ประมาณ 4,500 พร้อมติดตั้งครับ
ครับ
ก็จะมีเป็นส่วนของพวกสำหรับอีโคคาร์
ครับ
ซะส่วนใหญ่มีรถเก๋งบางรุ่น
ครับ
แต่ถ้าเป็นพวกโช้คชุดโช้ค strut อันเนี้ยเรามี รุ่นค่อนข้างเยอะเลยค่อนข้างครอบคลุมหมด
ครับ
ราคาก็เริ่มต้นอยู่ประมาณ24,000ครับ
พร้อมติดตั้ง
ใช่
ครับแล้วก็พี่แฟรงค์ครับเป็นลูกค้า simulator ผมด้วยนะครับผม ก็ผมก็ไปส่งพี่เขาที่บ้านที่เอาไว้ซ้อม drift ผมอยากถามพี่นิดนึงครับว่าการที่พี่เล่นตอนเล่นนะครับ feeling การเล่นกับ การ drift รถจริงๆใกล้เคียงกันไหมครับในการฝึกซ้อม
อืม พื้นฐานอ่ะ ใกล้เคียงกันแต่ทีนี้แน่นอนก็คือเอ่อ เรื่อง feeling
แรงจี
แรง G เราไม่มี
อ่า
แล้วก็ คือเท่ากับว่าเราต้องสัมผัสแรง G over under จากพวงมาลัยเท่านั้น
อ๋อก็คือจะต้องจับอาการเอา
อ่า ใช่ ซึ่งมันจะยากตรงนั้นมันทำให้การ
ครับ
ตอบสนองของเราอ่ะ จะช้าลงแต่ความเป็นจริงหน่อย
ครับ
พูดง่ายคือมันก็ขับยากกว่าหน่อยนึงแต่ว่า
อืม
ในการยังไงอ่ะ input ของเราคันเร่งเบรกเหยียบคลัตช์เบรกมืออะไรอย่างเงี้ยฮะจ้ำคลัตช์
ครับ
เหมือนกันผลที่ได้อะ มันจะเหมือนกันอ่า
ก็คือเรียกได้ว่า feeling ของพวงมาลัยและแป้นเหยียบเบรกมือเนี่ยก็คือใกล้เคียงกับของจริงที่พี่ใช้งานอยู่แต่แค่ขาดแรง
ใช่
G เข้าไปแค่นั้นเอง
ใช่เพราะขาดแรง G ก็ มันก็ยากหน่อยนะฮะ
ก็คือเราจะต้องเขาเรียกว่าถ้าถามผมนะครับจะต้อง ให้เขาเรียกว่าความเข้าใจกับมัน
ใช่ใช่
ตอนนี้นะครับที่โชว์รูมหรือออฟฟิศพี่เขานะครับหน้าร้านที่เขากำลังทำโชว์รูมหรือออฟฟิศใหม่ที่ผมอยู่ตอนเนี้ย นะครับก็อยู่แถวไหนครับพี่
อยู่อ่อนนุชครับระหว่างซอย23และ25ครับ
23 25 Tunerconcept ครับผมฝากเพื่อนๆใครคิดจะเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงโหลดนะครับ เซ็ตช่วงล่างเข้ามาหาพี่แฟรงค์ได้นะครับผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อให้เพื่อนๆนะครับ ท้ายคลิปนะครับผม ก็ ตอนนี้วันนี้เดี๋ยวผมต้องไปต่อเอาล้อ กับโช้คเนี่ยไปให้พี่อู่พี่หงอนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แฟรงค์มากๆนะครับที่ จัดเตรียมโช้คนะครับพร้อมช่วงล่างหนวดกุ้ม ให้วันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณครับ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับไปครับเพื่อนๆ ครับผมตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงที่อู่พี่หงอดนะครับ WeepRollbar นะครับผมหลังจากที่ผมไปรับโช้คที่พี่แฟรงค์นะครับแล้วก็ขนล้อ ของ PP Super Wheel Cosmic นะครับของเฮียอู๊ด มาพร้อมกันเลยทีนี้เราก็จะมา อัปเดตด้วยครับว่ารถ เจ้า A31 นะครับ ในโปรเจกต์ Gamer to Drifter ไปถึงไหนแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราของลงมาให้พี่หงอดกันก่อนนะครับ ล้อครับผม ตอนนี้ สวยจัดนะครับ Cosmic 9 ครึ่งครับ9 ครึ่ง 9 ครึ่ง ตอนนี้ 9 ครึ่ง 4 วงเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ยาง Zestino นะครับ9.5 ยาง Zestino จะเป็น2 3 5 40 18นะครับ ทั้ง4วง อยากเห็นตอนใส่ขึ้นไปบนรถแล้วเนี่ย ว่าจะเป็นสภาพไหน แจ่มจัด ครับวันนี้ก็มาอัปเดตรถนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ออดถึงไหนแล้วพี่ช่วงนี้
ตอนนี้ roll bar เสร็จแล้วครับ เหลือเชื่อมเก็บ
ระบายเสร็จแล้ว
นิดนึง ครับ
เจมส์ดีน
เจมส์ดีนเมืองไทย
หลบ
อืมใช่ อันนี้ไว้ กันกระแทกจากด้านข้างขึ้นง่ายออกง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มาตรฐาน FIA ครับ
safe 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 ข้างด้านข้าง
เพื่อนๆ safety กี่จุดครับพี่
ใช่10ครับ
10 จุดนะครับ
ครับ
ก็
เอาแบบแน่นๆ
roll bar นี่ไว้ safety ครับ ช่วยไว้ได้หลายชีวิตแล้วนะครับสำหรับ
แน่นๆไปเลย
roll bar รองรับ
ใช่
FIA ด้วย
ได้ครับ
ใช่ป่ะของพี่นี่รองรับ FIA
อ่า
นักแข่งแต่หลายๆท่านก็ พี่หงอดเป็นคนดูแลเรื่อง roll bar ให้ ก็ เหลือยกเกียร์ลง
เหลือยกเกียร์ช่วงล่าง
ยกเกียร์ ช่วงล่าง
ใช่
แล้วก็
ตอนนี้กำลังรื้อช่วงล่างเพื่อที่จะใส่ช่วงล่าง
ครับ
GTR ขึ้นไป
ครับ
ครับ
แพรมาแล้ว GTR
มาแล้วเกียร์มาแล้ว
R32 ทีนี้ใส่แพรยกขึ้นเสร็จปุ๊บโช้ค
ใช่ โช้คช่วงล่าง
step นี้
ใช่ step นี้
ได้เลยใช่ไหมพี่ Tunerconcept
ได้เลยครับแข่งได้เลย
แข่งได้เลย
ใช่
อ้าวพี่แฟรงค์บอกว่า street ก็ใช้ได้
ใช้ได้เหมือนกันอยู่ที่ปรับ
อ๋อคือคุ้มหมดเลย
ใช่อยู่ที่ปรับ
อ๋ออยู่ที่เซ็ตช่วงล่างละ
อืมใช่อยู่ที่ set อยู่ที่เซต
โอเค
อืม
Tunerconcept
ครับ
ครอบคลุมทั้งหมดครับเพื่อนๆ
อืม อ่า
แข่งก็ได้ street use ได้ขับไปจ่ายตลาดกับข้าวได้โอ้โห
ได้ครับเที่ยว
ครอบคลุม
อืม
แล้วส่วนยางครับพี่กับล้อเนี่ย เป็นที่ผมได้มาก็จะเป็น Cosmic
ครับ
ครับ Type G กว้าง 9.5 นิ้ว
อืม
4 วงเลย
อืม เริ่มแรกได้อยู่นะครับ อืมเอาไว้หัดเล่น ได้อยู่ไม่กว้างมาก
คือ ตอนแรกอาจจะเป็น 9.5 10.5 ซึ่งผมมองว่าถ้า
อืม
10.5 ล้อหลัง
อ่า
น่าจะปั่นไม่พอ
น่าจะเหมาะกับเครื่องเดิม อืมน่าจะปั่นไหวครับ
อันนี้คือ 9.5 เครื่องเดิมน่าจะไหวอยู่
อืม ไหวไหวไหว
ถ้า 10.5 ก็จะต้องมีสักประมาณ
น่าจะไหว
300 ถึง 400 แรงม้า
อืมใช่อัพขึ้นใช่อืม
ยางอะครับพี่ที่ได้มาก็จะเป็น
ยัง
2 3 5 4 10 18 เป็น Zestino อะครับ
อืมเซติโน ก็ได้อยู่แต่ต้อง
treadwear น่าจะน้อยอยู่นะน่าจะเหนียว
เหนียวเหนียว
ทีนี้ตอนที่ขึ้นรถไปแล้วเราต้องควรเติมลมยางให้
น่าจะมี30
แข็งๆเลยใช่ไหมจะได้ปั่นง่ายขึ้น
ใช่ใช่ น่าจะมี30ขึ้นนะ
ครับ
ลมยางไม่งั้นเครื่องเราเหนื่อย
แต่ดูแล้วเนี่ยพอยกแพท้ายขึ้นใส่ล้อเข้าไป
อืม ครับ
ล้อน่าจะ ล้นออกมานิดนึง
น่าจะล้น
แต่พี่ก็จะนวดให้ใช่ไหม
ใช่ ดึงโป่งมาก่อน
ยังไม่ต้องถึงกับผ่านะ
ยังใช่
ครับผม
เราขับเล่นก่อน
ใกล้แล้วอยากให้เสร็จไวๆครับเพื่อนๆ
อืม อืม
2 อาทิตย์ได้ไหมพี่
<laughs> ได้ประมาณ2 อาทิตย์นะครับ
2 อาทิตย์เสร็จ
ได้มาอัพกันอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งก็
ครับ
ยกเกียร์ช่วงล่างนะครับ roll bar ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
ใช่ ตัวช่วงล่าง ใกล้แล้วใกล้แล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
ครับผม
มีคอนโซลก็ใส่ได้
ก็
แอร์เย็น มีแอร์
มีแอร์เย็นเพลงเพราะฝนตกไม่เปียก
เหมือนเดิม ได้ ฝนตก
ไม่รั่วใช่ไหมยังไม่รั่วหลังคายังไม่รั่ว
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ครับ เออ <coughs> อืม
โอเควันนี้ก็เลิกงานแล้วนะพี่
เดือนละงานแล้วครับ
6 โมง
ครับ
ครับผม
อืม
ขอบคุณพี่หมอมากครับวันนี้
ครับสวัสดีครับ
ครับ
Ashamed, think something new under the sun. Mm. You can't take back them things you already done done. No. You blame things that you do on somebody else. No. But they all see is you need help. Mm. Oh, but still you try so hard to cover up your games. You try so hard, hoping that one day, something gonna change. You waste all of your time covering up your tracks.
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ Tunerconcept นะครับโช้คช่วงล่าง สปริงโหลดนะครับ แล้วก็ PP Super Wheel ครับ Cosmic แล้วก็ยาง Zestino นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ
You spend
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ EP 5 EP หน้านะครับ EP ที่ 6 ฝากติดตามโปรเจกต์ Gamer to Drifter ด้วยนะครับผม
you come
คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
cold shoulder. Yeah, oh, you try so hard, to cover up your games. You try so hard.